สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในบทเรียนนี้น้องๆจะได้รู้และเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมจากในอดีตสู่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่สิ่งของเครื่องใช้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันว่ามีผลอย่างไรบ้างต่อชีวิตของเราถ้าพร้อมแล้ว เชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะน้องๆคะเคยรู้สึกไหมคะว่าสิ่งต่างๆในปัจจุบันนั้นแตกต่างกับในอดีตไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหรือการดำเนินชีวิตต่างๆวันนี้พ่อแม่ของพลอยพาพลอยแวะไปบ้านคุณปู่คุณยา่าที่อยู่ไม่ไกลนักนะคะพ่อแม่สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่คุณยา่าเอามากันแล้วเหรอไปนั่งกันที่ท่าน้ำก่อนพ่อเก็บผลไม้ในสวนใหมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปนั่งกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวกันดีค่ะคุณปู่ท่าน้ำบ้านคุณปู่นี่เย็นจังเลยนะคะจ้าเมื่อก่อนอากาศดีกว่านี้อีกนะมีสวน มีต้นไม้เยอะแยะอากาศจึงดีมากน้ำก็ใสกว่านี้เยอะผมยังจำได้ว่าเมื่อก่อนแถวนี้มีสวนอยู่เยอะเลยเพราะดินดีผลผลิตก็ได้มากเมื่อก่อนยังเห็นคนพายเรือเอาผลไม้ไปขายที่ตลาดเวลาเราจะซื้อของเราก็เรียกแม่ค้าซื้อขายของกันที่ท่าน้ำนี่แหละใช่จ้า ตอนที่แม่เด็กๆแม่กับเพื่อนๆก็ยังเคยมากระโดดน้ําที่คลองสายนี้เล่นกันอยู่เลยแต่หนูก็ยังเห็นพวกพี่ๆเขากระโดดน้ําเล่นเหมือนกันนะคะจ้าแต่ว่าเมื่อก่อนน้ําใสกว่านี้เยอะมากมองเห็นปลาในน้ำเลยนะแล้วเมื่อก่อนใช้น้ําในคลองทำอะไรอีกบ้างคะก็ใช้อาบน้ําซักผ้า ใช้ปลูกผักตกปลาริมน้ำถือว่าครองเป็นแหล่งหาอาหารที่สมบูรณ์มากจ้ะดีจังเลยค่ะบ้านคุณปู่เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเยอะเลยคุณปู่คะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้แถวนี้ถึงไม่ค่อยมีสวนแล้วล่ะคะก็คนที่อยู่แถวเนี้ก็รุ่นปู่แล้วทั้งนั้นแก่ๆก,กันแล้ว ไม่มีแรงที่จะทำสวนเหมือนเมื่อก่อนลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมืองมีครอบครัวเป็นของตัวเองกันหมดจึงไม่ค่อยมีคนมาทำสวนต่อจากรุ่นปู่เท่าไหรนะ่นักบางคนเขาก็ขายที่ดินไปปลูกบ้านจัดสรรแบบสมัยใหม่กันหมดแบบโมบ้านโน้นไงพลอยมีบ้านจัดสรรแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่มาตั้งโรงงานด้วยปู่ไม่ชอบเลย พวกโรงงานชอบทำให้น้ำเสียสภาพแวดล้อมก็ไม่ธรรมาชาติเหมือนเมื่อก่อนอากาศก็ไม่ดีมีมลพิษไปหมดโชคดีที่บ้านของปู่ยังเป็นสวนมีต้นไม้อยู่เยอะบ้านของปู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรแต่น้ำเนี่ยไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วละ่ะ ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสียเราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะมีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่างคนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ไปทำงานโรงงานก็มีแล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทางแต่เดี๋ยวเนี้ใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะเสียงรถวิ่งกอดดังปูก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแม่มแกทำนาแกยังใช้ควายไถนาอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้เจ้านาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมดจึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้วคิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อใช่